ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราหงมู่นะครับเรามาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับตำบลโนนสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือคุณพี่ศักดานะครับเป็นเจ้าของสวนสวนพยุงไม้ฮวงหัวลี่นะครับตัวนี้คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ไม่มีไม้ชนิดใดที่แพงเท่าไม้ชนิดนี้อีกแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรงที่เขาปลูกกันทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยนะฮะอันนี้เรามาที่บึงกาฬมาเป็นครั้งที่สองที่สามแล้วนะครับจังหวัดบึงกาฬก็คือตัวนี้มันเป็นไม้แห่งความหวังของเกษตรกรโดยโดยแท้จริงเลยนะครับตัวนี้อายุอยู่ที่สองปีใช่ไหมครับ
ครับ
คุณคุณพี่ศักดาครับรบกวนคุณพี่ศักดารายงานตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อศักดาครับ
ครับ
เป็นในลูกค้าของไอ้หงมู่ครับ
อ๋ออันนี้เอามาปลูกนานหรือยังครับ
โอ้อันนี้เอามา
เดือนเดือนไหนครับที่ปลูก
ปลูกเดือนมีนาหกสอง
มีนาหกสองนะครับตอนนี้ก็คือมีนาหกสี่นะฮะมีนาหกสอง หกสาม หกสี่ก็คือสองปีเต็มสองปีเต็มเป๊ะเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าเราไปตรวจเยี่ยมมาทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับท่านท่านลองดูนะฮะประมาณประมาณนี้เลยนะครับสองปีสองปีได้ขนาดนี้ ลองดูนะฮะสองปีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยด้านล่างนี่ก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบสามนิ้วแล้วนะครับประมาณประมาณสามนิ้วได้นะฮะสามนิ้วเนี่ยถือว่าโตเจริญเติบโต มากกว่าค่ามาตรฐานนะครับมาตรฐานของไม้ชนิดนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตามมาตรฐานจริงๆแล้วหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วแต่ตัวนี้สองปีได้สามนิ้วแล้วถือว่าถือว่าโตเร็วมากนะครับคุณพี่ครับตัวนี้ปลูกไปกี่กี่ต้นครับรวมทั้งหมด
ไอ้เก้าสิบห้าต้นครับ
เก้าสิบห้าต้นอ๋อยังไม่ถึงร้อยใช่ไหมเก้าสิบห้า เก้าสิบห้านี่ปลูกในพื้นที่สักประมาณกี่ไร่ครับ
ผมปลูกถี่ครับเพราะ
ปลูกถี่นิดนึง
เนื้อที่ ครับ
ก็ประมาณนี้แต่ว่าดูดูแล้วลักษณะการเจริญเติบโตเนี่ยก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีใช้ปุ๋ยอะไรครับวิธีการปลูก
ไอ้สูตรเสมอครับ
สูตรเสมอสิบห้า สิบห้า
สิบห้าสิบห้าครับ
สิบห้า ปุ๋ยคอกด้วยไหมฮะจากจากที่สังเกตดูนะครับอันนี้ก็จะมีปุ๋ยคอกมีขี้วัวรดน้ำด้วยไหมครับ
อันนี้ปุ๋ยคอก รดครับรด
อันนี้รดน้ำรดน้ำตลอดไหมให้ตลอดทั้งปีไหม
เพราะ ให้ไอ้เฉพาะหน้าแล้งเนี่ย
เฉพาะหน้าแล้งแต่ถ้าเป็นฤดูฝนก็ปล่อยได้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็สังเกตดูนะครับสวนไหนก็แล้วแต่ที่เราไปดูนะสังเกตดูว่าถ้าสวนไหนก็แล้วแต่ที่ไม่มีหญ้านะครับไม่ค่อยมีหญ้าวัชพืชคลุมแบบเนี้ยมันจะโตเร็วมากนะครับสำหรับไม้ฮวงหัวลี่เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราไปดูมาทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยหลายๆจังหวัด เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งจะอยู่ที่ภาคใต้นะครับภาคใต้เราไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเช่นเดียวกันครับถ้าพื้นที่ตรงไหน ที่มันมีหญ้า คลุมเยอะๆเนี่ยมันจะโตช้า
ครับ
สำหรับไม้ชนิดนี้ คุณพี่ครับตอนนี้เห็นว่ามันมีบางต้นมีดอกแล้วใช่ไหม
ครับจับติดดอกแล้ว
ก็มีมีดอกบ้าง
มีมีบ้างครับ
นะฮะ อันนี้ปีสองปี
ครับ
สองปีทั้งหมดเลยไหมเป็นรุ่นเดียวกันหรือหลายรุ่น
มันมี มีสองรุ่น
สองรุ่นใช่ไหมฮะสองรุ่นคือมีรุ่นแรกรุ่นหลังรุ่นหลังอันนี้รุ่นหลังใช่ไหม
ครับอันนี้รุ่นหลัง
รุ่นแรกนี่มีแบบนี้กี่ต้นครับ
เหลือประมาณสิบกว่าต้นครับเพราะว่า
สิบกว่าต้น
ไอ้ลมมาพัดมันหัก
อ๋อลมพัด อันนี้ที่ทานี่คืออะไรฮะที่ทาขาวๆเนี่ย
ปูนขาวครับ
ปูนขาวเราใช้อะไรครับปูนขาวเราผสมอะไรบ้างฮะ
คือสมน้ำครับ
ปูนขาวผสมน้ำเฉยๆเลยเพื่ออะไรครับทาตรงนี้
ครับ ไอ้
ป้องกันแมลง
ป้องกันแมลงไอ้ไปเจาะครับ
ป้องกันแมลงมาเจาะแล้วได้ผลไหมครับ เนาะ
ได้ผลดีครับ
อันนี้เป็นเป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคของคุณพี่ศักดาเลยนะว่าไอ้เนี่ยที่ที่เวลาเห็นไหมครับตรงเนี้ยขาวๆเนี่ยเห็นไหมไอ้ขาวๆเนี่ยก็คือเป็นปูนขาวปูนขาวที่ใช้
ได้ผลดี
ปูนขาวที่ใช้ทั่วไปในร้าน
ครับครับ
การเกษตรจะมีขายนะฮะผสมน้ำทา
ครับครับ ครับ
ทาแบบนี้แมลงแมลงไม่เจาะเลย
ไม่เจาะครับมันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้อ๋อเพราะว่ามันจะมาจากพื้น
มาจากพื้น
มันจะไต่มาจากพื้นนะครับมันขึ้นไม่ได้มันค่อนข้างที่จะไต่ไต่ลำบากนะครับ จับไม่อยู่
ครับมันลื่น
โอเคมันลื่นอ่าลองดูมันไม่ได้โตต้นเดียวนะครับท่านผู้ชมลองดูต้นอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นี่นี่ก็โตมากนะครับรุ่นนี้ นี่ก็สามเมตรเออสามนิ้วนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางสามนิ้วก็ความสูงประมาณนี้
นี่ นี่รุ่นสอง
อันนี้รุ่นสอง
<laughs> รุ่นสอง
รุ่นสองก็อายุใกล้เคียงกัน
นี่เนี่ยรุ่นรุ่นสองหมดเนี่ย
ครับ
รุ่นสอง
อูโตโตนะครับโตหลายต้นเลย
นี่ รุ่นแรกมีแถวนี้
แต่จะเห็นเนาะเห็นพัฒนาการว่าเรื่องของท่านก็ปลูกพืชแบบผสมผสานเนาะเป็นมะเขือนะพืชผักสวนครัวนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าโตได้สวยแล้วก็ไปได้เร็ว
นี่ก็สามารถปลูกได้ตลอดใช่ไหมฮะพวก
ครับ
พวกพืชผักสวนครัวเนี่ยปลูกไว้กิน
ครับปลูก ปลูกไว้กินแล้วก็เพื่อ เรารดน้ำจะไม่เสียหาย
อ๋อคือมันได้ฟรีน้ำฟรีปุ๋ยฟรี น้ำฟรีปุ๋ยฟรีตัวนี้ได้กินเลยไหนๆเราจะดูแลต้นต้นนี้อยู่แล้ว
ครับ
เราลดไปพวกนี้ก็ได้ผล
ครับ
อ่าคุณพี่ครับผมอยากสอบถามนิดนึงว่าแถวเนี้ยมีมีคนสนใจไหมไม้ชนิดนี้มีคนมาถามไหมว่ามันคืออะไร
ก็ คนมาถามอยู่หลายคนอยู่
เขารู้จักไหมครับ
ผมก็ไม่รู้ก็เลย
เขาเขาไม่รู้จัก อันนี้แล้วแล้วคุณพี่
ก็เลยบอก
แนะนำไหมว่าอันนี้คือไม้ที่แพงที่สุดไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันแพง
ก็เคยแนะนำเอาคลิปให้เขาดู
อ๋อเอาคลิปให้เขาดู อ่ะผมถามเลยว่าตอนแรกอ่ะกว่าที่จะตัดสินใจปลูกตัวเนี้ยไปดูจากช่องทางไหนครับ
ดูใน YouTube เลย
ดูใน YouTube ดูใน Google Facebook อะไรพวกนี้
ก็
นะครับแล้วมั่นใจยังไงมั่นใจว่ามันมีตลาดจริงมันปลูกได้จริงหรือทดลอง
ก็ ก็เห็นในคุณโต้ง ไผ่ยักษ์และท่าน
ดรเจษฎา
ดร เจษฎา ก็เลยอ่ะยังไงก็ต้องตัดสินใจลองดู
ลองดูแล้วแล้วเหมือนเหมือนที่คิดไว้ไหม
ครับก็มี
ว่ามันโตโตเร็วเหมือนที่คิดไว้ไหม
ครับ
แบบว่ามันมีความหวังไหมว่ามันจะน่าจะมีราคามันน่าจะ
ก็มี <chuckles>
น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดี
ครับครับก็มีความหวังอยู่
เนาะ
ครับ
อ่าอย่างน้อยๆคุณพี่อยู่เขตเนี้ยเขามีการลักลอบส่งพยุงไทยข้ามไปเยอะแยะนี่
อืมมี
ใช่ไหมฮะ
มี
อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับบึงกาฬเนี่ยเป็นแหล่งที่ส่งไม้ไม้พยุงไทยเนี่ยข้ามประเทศลาวสปปลาวนะครับแล้วก็ไปยังเวียดนามส่งไปสุดท้ายปลายทางไปยังประเทศจีนอันนั้นคือพยุงผิดกฎหมายพยุงไทยนี่หมายถึงว่าทุกท่อนเนี่ยมันเขาเรียกว่ามติคอรอมอสองห้าห้าหนึ่งมันห้ามนำเข้าและส่งออกพยุงไทยตัวนั้นคือมันผิดกฎหมายตอนนี้ไม่สามารถที่จะส่งออกอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้
การ
ตัวนี้ของของของคุณพี่เนี่ยตัวเนี้ยถูกกฎหมายนะตัวนี้คือพยุงสายพันธุ์ที่ถูกกฎหมายมีใบรับรองสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
มีครับมี
ตอนตอนที่รับมานี่คือมี
ท่านด็อกเตอร์แกออกให้อยู่
ดรเจษฎาออกให้นะฮะ
ครับ
ท่านดรเจษฎาครับเชิญเชิญนิดนึงลอง อยากให้ท่านดรเจษฎาแนะนำเรื่องเรื่องใบรับรองสายพันธุ์นะฮะว่ามันเป็นยังไง
ครับคืออย่างนี้เนาะก็คือก็พี่ศักดาเนี่ยเป็นลูกค้าของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์น่าจะเป็นยุคแรกๆนะท่านเนาะ ยุคแรกๆแล้วก็ เราก็ได้มีการติดต่อกันมานะครับปีนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเยี่ยมเนาะก็ขอบคุณพี่ศักดามากยังไงก็ต้องมีการแจ้งเนาะแจ้งแล้วก็ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนะครับตรงนั้นแต่ถ้าท่านจะปลูกว่าเออนะครับเพาะจากต้นนี้แล้ว เอาไปเพาะมันขึ้นมาแล้วเอาไปปลูกเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการส่งออกอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นการรับรองไม้เนี่ยมันจะรับรองตั้งแต่ตัวต้นกล้าที่ออกมาบริษัทขึ้นไว้สมมติว่าหนึ่งร้อยต้นนะครับให้ลูกค้ามาปลูกนะครับทั้งร้อยต้นนะครับการรับรองการรับซื้อกลับคืนมันก็จะ มีทะเบียนคุมต้นไม้อยู่นะครับให้มันถูกต้องตามกระบวนการเพราะต้องดูเรื่องของเอกสารด้วยนะครับฝากไว้แต่ผมชื่นชมพี่ศักดาในเรื่องของการดูแลนะครับตัวนี้ก็คือลูกค้าท่านไหนที่ไม่มี มีปัญหาในเรื่องของ ตัวแมลงเจาะต้นไม้เนี่ยจะมีปัญหาเยอะนะฮะต้นไม้ตั้งแต่ปีสองปีสามขึ้นไปเพราะฉะนั้นการดูแลมันก็จะดูแลตั้งแต่เรื่องของการทาปูนขาวนะครับทาปูนขาวเนี่ยมันก็จะมีประเด็นสำคัญคือมันจะเข้าหน้าฝนมันก็จะโดนชะล้างได้ง่ายเพราะฉะนั้นอีกวิธีการหนึ่งก็คือหลายๆส่วนที่เขาทำกันอยู่คือแนะนำให้ใช้ น้ำมันเครื่องเก่านะครับทาบริเวณโคนก็ได้นะครับเพื่อกันพวกแมลงก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งจนกว่าไม้โตนะฮะก็ขอชื่นชมนะครับว่าแปลงนี้ แม้ว่าจะไม่ถึงร้อยต้นแต่ผมบอกเลยว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับรับซื้อแน่นอนทั้ง จำนวนที่มีอยู่แล้วก็ตามใบเอกสารรับรองนะครับ ให้ความมั่นใจได้แล้วว่ามูลค่าแค่ พื้นที่เล็กๆที่ท่านปลูกไม่ถึงร้อยต้นเนี่ยนะครับก็มูลค่าเป็นล้านละนะครับแล้วเราไปเทียบกับยางพาราที่ผมเดินทางเข้ามาเนาะจะเห็นแปลงยางพารา ยางพาราปลูกไปสิบสองปีหรือก็น้ำยาง ปีนี้ออกดีปีหน้าออกไม่ดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีการโค่นแล้วก็ตัดละนะครับขายต้นไม้เพราะฉะนั้น ลองฝากให้เกษตรกรได้คิดว่า ลองคิด พืชใหม่ๆนะครับ ฝากนะครับไม้ฮวงหัวลี่ไว้อยู่ใน อยู่ในความคิดหนึ่งของท่านที่จะปรับเปลี่ยนการปลูกไม้ในอนาคตนะครับ พี่ศักดาคิดยังไงครั้งแรก ที่เริ่มปลูกไม้ตัวนี้
ก็ คิดว่า ยังไงมันจะ จบหนี้จบสิน
อืม
ก็เลยตัดสินใจ
ครับ
เออคิดว่า ถ้าขายได้ก็คง หมดหนี้
อ่านะครับ ผมให้การ ความสบายใจและอุ่นใจว่ายังไงท่านดูแลต้นไม้ให้เราบริษัทหงมู่นะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเกษตรกรปลดหนี้ปลดสินจากที่ท่าน ทำมาอยู่ทั้งชีวิตนะครับ ปลูกมันสำปะหลังมาแล้ว ปลูกยางพาราแล้วยังเป็นหนี้นะครับ ลองหันมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่ดูว่า อ่ะอีก สิบสอง ปี ถ้าท่านดูแลไม้ดี ไม้ได้ตามขนาดนะครับ แน่นอนทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มีตลาดให้ท่านแน่นอน แล้วก็รับซื้อคืนจากเกษตรกรทุกคนนะครับ คุณโต้งจะฝากอะไรไหมครับ
ครับ ก็ฝากนะครับพืชพืชแห่งความหวังของเกษตรกรตอนนี้นะครับเป็นไม้ชนิดใหม่มาแรงเลยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจตัวที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนะฮะ สินค้าทางการเกษตรทุกอย่างของเกษตรกรที่ปลูกมาเนี่ยสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็จบที่ตลาดถ้าสมมติปลูกไปแล้วราคาในท้องตลาดไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์นะฮะเหนื่อยฟรีเขาเรียกว่าเหนื่อยฟรีนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณปลูกไปแล้วนะครับใช้พื้นที่เท่ากันเหนื่อยเท่ากันใช้เวลาเท่ากันแต่ผลประโยชน์มากกว่าก็ควรจะปลูกควรจะปลูกคุณพี่ศักดาก็เคยน่าจะทำมาหลายอย่างมากทำการเกษตรมาหลายอย่างมาก
หลายอย่างครับ
ตัวนี้แหละครับคือตัวที่จะปลดหนี้ปลดสินได้จริงๆอ่าอย่างน้อยๆนะครับเราตีขั้นต่ำเลยเนี่ยตีขั้นต่ำถ้าสมมติท่านปลูกที่หนึ่งร้อยต้นนะฮะขั้นต่ำก็ล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทนี่แน่นอนรองท้องแน่นอนแต่ว่าถ้าสมมติว่าท่านดูแลบริหารจัดการดีๆต้นมันใหญ่นะครับมูลค่าเพิ่มอาจจะสูงกว่านั้นอาจจะเป็นสองล้านสามล้านก็ได้นะฮะในในอนาคตอันใกล้ไม่ไม่นานเลยครับไม่นานเลยสิบปีคุณเห็นไหมครับว่าคุณพี่ศักดาอดทนรอมาสองปีสองปีดูนะครับท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะฮะนี่คือสองปีนะครับไม้สองปีใหญ่ขนาดนี้คุณพี่ศักดาเหลือเวลาอีกแค่แปดปีก็จะสามารถขุดขายได้ละคือ คือเวลามันจะหลังจากที่เราปลูกลงดินเรียบร้อยนะฮะมันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆสิบปีนี้ไม่นานเลยแป๊บเดียว
ครับ
สองปีรู้สึกว่าเร็วไหมฮะ
เร็วครับเร็ว
ผมว่าเร็วมากเลยนะสองปีได้ขนาดนี้ท่านท่านผู้ชมลองดูข้างหลังครับเนี่ยความสวยงามนะความสวยงามของ ไม้ฮวงหัวลี่ที่เราไปดูมาทั้งประเทศไทยน่าชื่นชมนะครับน่าชื่นใจว่าเกษตรกรมีพืชแห่งความหวังอย่างน้อยๆนะครับมันก็เป็นความหวังให้ให้คนที่เราไม่ได้มีเงินแสนเงินล้านมาจากไหนเนี่ยให้ได้มีมีมีความหวังว่าเฮ้ยมันต้องได้เงินแน่นอนอ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยๆของที่มันแพงแล้วคุณพี่ศักดารู้ไหมว่าไม้อะไรที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
ไม้พยุง
ไม้ตัวนี้แหละครับ
ครับ
ที่จริงคนไทยเข้าใจกันว่าพยุงที่แพงที่สุดไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเลยคือพยุงไทยอันนั้นเป็นเมื่อก่อน
ครับ
นะแต่ตอนนี้คุณมั่นใจเลยเลยว่าไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่ามันมีจริงและมันคือต้นนี้นี่เองนะฮะไม้ฮวงหัวลี่นี่เองที่มันแพงกว่าพยุงไทยตั้งสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นเรามีของแพงอยู่ในมือนะครับดูแลดีๆคุณพี่ศักดาอยู่กับของที่มันมีมูลค่าเพิ่มแบบนี้เรามีความสุขอย่างน้อยๆมันเป็นสินทรัพย์ เราจะไม่ขายเราเก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้หรือถ้าเราขายสามารถปลดหนี้ปลดสินได้แน่นอนเยอะแยะนะครับฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับแล้วก็เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทำไมเราต้องตามไปดูเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เพราะเราให้ความมั่นใจเกษตรกรเราให้กำลังใจกันนะครับในเมื่อเราส่งเสริมให้เกษตรกรทั้งประเทศไทยได้ปลูกไม้ราคาแพงนะครับไม้ราคาแพงตัวนี้แล้วอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องตามไปดูถ้าปลูกแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่มีประโยชน์นะที่เราจะส่งเสริมในเมื่อเราส่งเสริมไปแล้วเราต้องรับซื้อคืนเราต้องรับซื้อคืนเราต้องดูในเรื่องของการตลาด และเกษตรกรวิธีการปลูกที่ถูกต้องแบบนี้นะครับเราจะต้องตามไปดูแล้วแลกเปลี่ยนกันเราลงในคลิป YouTube ให้ท่านดูนะครับว่ากี่จังหวัดไปแล้วที่เราพาไปดูเนี่ยรับรองได้ว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยเราตามไปดูแน่นอน
แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะครับเราให้ความมั่นใจ เพราะฉะนั้นครั้งนี้วันนี้ก็คงอุ่นใจมากขึ้น
ครับ
นะครับ ในสิบปีหรือเวลาอันใกล้ถ้ามาได้ขนาด
ครับ
พี่ศักดา
ครับ
เดินไปกับเราได้ใช้หนี้หมดแน่นอนนะครับหมดใช้
คุณ คุณพี่ศักดาครับถ้าสมมุติว่ามีท่านใดสนใจอยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการปลูกนู่นนี่นั่นคุณพี่ศักดาโอเคไหมให้ยินดีให้คำแนะนำนะ
โอเคครับยินดีให้คำปรึกษาครับ
ขอเบอร์โทรครับผมขอเบอร์โทรครับให้เกษตรกรทางบ้าน
ศูนย์เก้าสอง หกสองสี่ หนึ่งศูนย์สี่เก้า
ครับผมอันนี้คุณพี่ศักดานะครับอยู่ที่ หมู่บ้านอะไรนะฮะ
หมู่บ้านกำแพงเพชร ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเกษตรกรทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพี่ศักดามากๆเลยนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการเป็นวิทยาทานเป็นวิทยาทานเป็นชี้แนะแนวแนวความคิดใหม่ๆนะครับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ตอนนี้กำลังมาแรงในจังหวัดบึงกาฬนะครับกราบขอบคุณเกษตรกรทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมและดูคลิปต่อๆไปของเรานะครับในจังหวัดอื่นๆอีกทั้งประเทศไทยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ ครับครับสวัสดีครับ